Ross Payakorn สวัสดีค่ะ แม่โทรมาดูดวงให้ลูกชายนะคะ ถามย้ำๆเลยค่ะว่าจะเปิดคลีนิกรักษาโรคเฉพาะทางได้ไหม ดวงวาสนาคนเราดูจากดวงดาวก็ประเมินได้ค่ะ อนาคตจะไปทิศทางไหนจะมั่นคงไปได้ไกลไหม ได้ทำงานในองค์กรระดับประเทศนะคะ ยังมีความคิดจะทำธุรกิจส่วนตัวด้วย มาดูกันค่ะ ผู้ชายเกิดราศีกรกฎ มีดาวอาทิตย์เทวีโชค ดาวศุกร์เกษตรทับลัคนา ได้ดาวดีที่กุมลัคนาหน้าตาดี หล่อและมีเสน่ห์ด้วยค่ะ ดาวอาทิตย์เรื่องเงิน ดาวศุกร์มาจากญาติพี่น้องครอบครัวกับโชคลาภ ถือว่าดีมากๆ ถ้าคิดจะทำธุรกิจส่วนตัวก็ไม่น่ามีปัญหา แต่เห็นข้อเสียนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะชี้ให้เห็นค่ะ ดาวพุธกรกินีนำหน้าลัคนา ถ้าพูดดี ก็ดีทำมาค้าขายได้ แต่ถ้ากังวลนะคะ กรกินีเนี่ยจะส่งผลเสียให้ตัวเอง เคยเจอนะคะ พุธกับเกตเนี่ยเวลาโมโหเนี่ยขึ้นเสียงสูงแล้วจนน่ากลัว ดาวอาทิตย์เด่น อีโก้เยอะด้วยค่ะ ดาวอังคารราชาโชค งานที่ทำเนี่ยต้องเจอสังคมคนเก่งๆด้วย ดาวราหูมหาอุดพื้นฐานครอบครัวมีฐานะอยู่แล้วค่ะ พ่อแม่พี่น้องไม่เดือดร้อน ทำงานดีๆทุกคน ดวงนี้มีความฉลาด นักบริหารฉายแววค่ะ ดาวจันทร์เกษตร ดาวพฤหัสเทวีโชค ความมีชื่อเสียงมีด้วย ถ้ามีครอบครัวมีลูกก็ดีด้วย แต่ดาวเสาร์มหาจักรตกมรณะ คือบริวารกับคู่ครอง ทุกวันนี้มีแฟนนะคะ แต่ไม่ค่อยมีเวลาให้กันเลย ผู้หญิงก็ทำงานเยอะ มาโยงเข้ากับศาสตร์7ตัว9ฐาน ดาวเสาร์อัตตะอริกัมมะ อุปนิสัยน่าจะเป็นคนเครียด เวลาทำงานกับองค์กรใหญ่ๆ ความคาดหวังจะไม่ใช่ง่ายๆนะคะ ต้องแสดงความสามารถกันไป แต่ถ้าคิดจะทำธุรกิจส่วนตัว อาจารย์เตือนนะคะ ให้ระวังความเครียด บ่นเก่ง ลูกน้องบริวารจะไม่ทน ลาออกบ่อยก็ได้นะคะ ดาวเสาร์ในโหราศาสตร์ไทยตกมรณะ ดาวเสาร์ใน7ตัว9ฐานชนอริตรงกันค่ะ ทำธุรกิจไม่ต้องหุ้นกับใคร จะแตกคอกันที่หลังได้ แม่บอกว่ามีแต่คนในครอบครัว พวกน้องๆออกเงินลงทุนด้วย แต่พี่เป็นคนบริหารค่ะ ส่วนหมอเนี่ยก็จ้างหมอมารักษา ตัวเองจะทำได้ดีแค่ไหนก็คุมอารมณ์ตัวเองให้ได้ด้วย สรุปดวงมีดาวดีหลายดวง ดาวราหู มหาอุด ดาวจันทร์กับศุกร์เกษตร ดาวพฤหัสเทวีโชค ดาวอาทิตย์อังคารมหาจักร ดาวพุธกับดาวเสาร์ที่เสีย ถือว่ามีดาวดีมากกว่าดาวเสีย วาสนาก็ดีอยู่แล้วค่ะ ถ้าคุณสนใจอยากดูดวง อยากเรียนโหราศาสตร์ไทยหรือศาสตร์7ตัว9ฐาน อาจารย์เน้นการพยากรณ์เป็นหลักนะคะ ติดต่อเบอร์ใต้คลิปได้ค่ะ ภาพประกอบพิซซ่าเบเสียงดนตรีคีเนมาสเตอร์ค่ะ